สวัสดีครับผมแชมป์จากช่อง NOKDAM นะครับช่องนี้เป็นช่องสอนกีตาร์นะครับความรู้กีตาร์นะครับสาระกีตาร์รีวิวกีตาร์นะครับผมสารพัดสารเพนะครับเกี่ยวกับกีตาร์นะครับตอนนี้นะครับผมเปิดคอร์สนะครับสอนตัวต่อตัวแล้วนะครับผมเป็นคอร์สเรียนกันผ่านวิดีโอคอลนะครับคุณจะเป็นคนที่ไหนก็ได้นะครับจังหวัดไหนประเทศไหนก็สามารถลงเรียนได้นะครับคอร์สนี้นะครับสอนได้ตั้งแต่แบบเริ่มต้นนะครับแบบไม่รู้อะไรเกี่ยวกับกีตาร์เลยนะครับไปจนถึงขั้นกลางและขั้นสูงโดยจุดหลักๆที่ผมจะเน้นในคอร์สเนี่ยก็คือเรื่องของความต้องการของลูกศิษย์นะครับนะอยากจะเล่นไปทางไหนอยากจะเล่นกีตาร์เป็นอยากจะเล่นเพลงไหนนะครับอยากจะต่อยอดไปทางไหนการสอนผมก็จะโฟกัสไปตรงนั้นนะครับในการเรียนตัวต่อตัวเนี่ยบทเรียนนะครับและแบบการฝึกเนี่ยจะออกแบบให้แต่ละคนไม่เหมือนกันเลยนะครับให้เหมาะกับคนคนนี้นะครับให้เหมาะกับมือแบบนี้นะครับให้เหมาะกับสไตล์เล่นแบบนี้นะครับเรียกได้ว่าพิเศษนะครับสำหรับแต่ละคนเลยเพราะว่ามันเป็นการเรียนแบบ private ตัวต่อตัวใครที่อยากเป็นเร็วนะครับอยากได้การวิเคราะห์ปัญหาการเล่นนะครับแบบส่วนตัวอะไรเนี่ยครับคอร์สตัวต่อตัวนะครับคือเหมาะสมที่สุดแล้วนะครับก็สอบถามข้อมูลได้ที่ LINE นะครับ @NOKDAM นะครับผมถ้าเป็น Facebook ก็เป็น NOKDAM by วิดานะครับผมก็ยินดีต้อนรับลูกศิษย์ทุกๆท่านนะครับสวัสดีครับ